ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด ครับ ระวัง พวกนักสร้างภาพ อันนี้เป็นเรื่องที่มาคุยกันในวันนี้นะครับ โปรดระวังนักสร้างภาพ นะครับซึ่งบางทีอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสหลอกลวงเราได้ เราคงเคยเห็นนะครับว่า ใน เหล่าดาราบางท่านเนี่ยครับนะต้องมีการโปรโมทต่างๆนะเพื่อให้ดูดีนะครับอย่างเช่นว่ามีคนกดไลค์เยอะๆนะครับอาจจะต้องจ้างคนมากดไลค์บ้าง นะเพื่อว่าเราจะได้แบบ ดูดีถ้าเกิดเราเป็นดาราแล้วโพสอะไรไปเนี่ยไม่ค่อยมีคนเห็นจะเสียหายเสียชื่อได้นะครับดังนั้นก็ต้องพยายามที่จะทำไงให้มีคนชอบมีคนไลค์กันเยอะๆเนี่ยครับดังนั้นการซื้อไลค์ก็เลยเป็นสิ่งที่ มีอยู่ทั่วไปให้เห็นนะครับแล้วก็ซื้อไลค์ให้ดูเยอะๆจะได้เห็นว่า สิ่งที่เราโพสต์นั้นเนี่ยมีคนสนใจเยอะคนจะได้แขกกันมาเยอะ อาชีพอย่างหนึ่งเนี่ย ใน แวดวงโซเชียลเนี่ยครับก็คืออาชีพ กดแป้นคีย์เนี่ยครับเป็นพวกนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ย ช่วยกัน กดไลค์กดอะไรต่างๆเนี่ยครับอย่างที่เราเคยเห็นเนี่ยนะครับว่าเนี่ยคนคนหนึ่งนั่งอยู่เนี่ยมีจอ มีมือถือเนี่ยครับเป็นร้อยเครื่องหรือมากกว่านั้นคอยกดนู่นกดนี่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเพื่อให้เกิดการสร้างภาพ อันนี้เป็นสิ่งที่ เห็นกันมาอยู่ทั่วไปนะครับดังนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่าบางทีเนี่ยเห็นมีคนกดไลค์กันเยอะๆหรือมีคนคอมเมนต์เชียร์กันเยอะๆเนี่ย อาจจะจ้างมานะไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนที่เป็นอย่างนั้นเองนะครับนะหรือมีคนนิยมชมชอบจริงๆเนี่ย นี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจร่วมกันนะครับ ทีนี้เขาทำไปเพื่ออะไร นะอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกเนี่ยครับถ้าเขาเป็นดารานะครับถ้าไม่มีอะไรอย่างนี้เลยเนี่ยมันจะดูเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมคนไม่นิยมเราหรืออย่างไรเนี่ยเสียภาพพจน์ แต่ว่าก็มีหลายคนเนี่ยครับทำเพื่อที่จะชุบตัวหรือสร้างตัวให้ดูดี บางคนบอกว่าเนี่ยเคยติดคุกติดตารางนะครับเคยไป ถูกตัดสินประหารชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นคนดีขึ้นมาแล้วไปออกรายการดังๆเข้า นะกลายเป็นประเด็นร้อนกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจคนรู้สึกว่าโอ้คนนี้เป็นพระเอกเป็นฮีโร่อะไรต่างๆอันนี้ก็เคยมีมาแล้ว หรือบางทีก็อาจจะสร้างเรื่องเองเช่นเก็บกระเป๋าตังค์ได้อะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ออกข่าวคราวเพื่อให้ตัวเองว่าดูดีแต่ตอนหลังถูกจับได้ก็มี แต่ประเภทที่แบบไปออกรายการชุบตัวในรายการดังๆเนี่ยนะครับมีเยอะ นะบางคนไม่รู้ใครเป็นใครเนี่ยครับลูกเต้าเหล่ากอไม่รู้ใครเนี่ยไปออกรายการปุ๊บดังทันทีเลย เขาถึงบอกว่าถ้าเราจะออกรายการพวกนี้เนี่ยครับต้องจ่ายเป็นล้าน แต่นี่เราก็ไม่มีหลักฐานนะครับนะว่าเป็นยังไงแต่ก็เป็นที่โจทย์ขานกันทั่วไป หลายๆคนก็คงจะรับรู้เรื่องนี้นะแต่จะไปหอมใบเสร็จคงจะไม่ได้นะครับนะ อันนี้เพราะว่าอยู่ดีเราตรองดูสิครับอยู่ดีเนี่ยจะไปออกรายการได้ไง ถ้าไม่มีเส้นสนกลในหรือไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าเป็นเหยื่อที่เขาอยากจะได้ไปออกรายการ เป็นเหยื่อนะครับรายการดังๆเนี่ยนะครับชอบจะหาเหยื่อมานั่งออกรายการนะครับให้คนก็เกลียดเล่นให้คนก็ด่าเล่นอะไรต่างๆสารพัดและรายการก็ดังขึ้นมา อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของสื่อสารมวลชนเนี่ยครับก็เรียกว่า ข่าวร้ายลงฟรีข่าวดีเสียตังค์ ข่าวร้ายลงฟรีข่าวดีเสียตังค์นะครับก็จะมีคนที่บอกว่ามา ออกรายการพวกนี้เยอะ นะหรืออีกแง่นึงเนี่ยนะเราก็อาจจะไปชุบตัวอย่างที่ว่าเนี่ย จะสังเกตเห็นได้ว่าไอ้พวกรายการดังๆเนี่ยนะจะมีคนไปออกรายการเรื่อย นะครับแล้วก็ต้องเสียตังค์อยู่ดีๆก็ไม่เชิญเลยครับนะ ต้องเสียตังค์เพื่อให้เขาแบบว่าช่วยโปรโมท ก็เป็นทางออกอย่างหนึ่งสมัยนี้จะไม่ได้แบบง่ายๆแบบซื้อสื่อนะครับอย่างเช่นว่าไปซื้อเอ่อ หน้าโฆษณาในไทยรัฐด้านหลังสุดเนี่ย หน้าหนึ่งหกแสนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยครับเดี๋ยวนี้เขาก็คงจะไม่ได้ซื้ออย่างนั้นกันแล้วหรือมีน้อยมากหรือผมก็ไม่แน่ใจว่าอัตราค่าโฆษณามันลดลงไปหรือยังเนี่ยนะครับ นะ แต่ว่าคนคงซื้อกันไม่มาก เพราะคนก็ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือพิมพ์ไปแล้ว นะส่วนมากต้องซื้อสื่อเพื่อที่จะให้คนก็รู้จักมักจีมักคุ้นอะไรต่างๆนี้นะครับนะต้องมีการสร้างช่องของตัวเองอะไรต่างๆเป็นต้น ซึ่งจริงๆในแง่นึงก็ไม่เสียหายอะไรเงี้ยนะครับก็ ถ้าเรามีความรอบรู้อะไรต่างๆก็สามารถที่จะเกิด นะทุกอย่างก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้แต่นะคือบางคนเนี่ยครับหรือหลายๆคนเนี่ยเราต้องตั้งข้อสังเกตเนี่ยครับว่าไม่ใช่ดังขึ้นมาเองเนี่ยครับเกิดจากการปลุกปล้ำขึ้นมานะเกิดจากการ ซื้อสื่อขึ้นมานะ พยายามที่จะสร้างแบบนี้ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันเป็นการหลอกลวงเรา นะครับคือเขาไม่ได้เป็นคนที่เก่งจริงเจ๋งจริงรวยจริง แต่ว่าสร้างขึ้นมาให้มันรู้สึกว่าเออดีเป็นต้น นะดังนั้น คนเหล่านี้เนี่ยเมื่อดูภาพพจน์ดูดีแล้วเนี่ยนะครับอาจจะต่อไปไปหลอกลวงประชาชนได้เยอะแยะ เราคงเคยได้ยินข่าวเนี่ยครับบางคนก็ห้อยโหน สิ่งที่เราเคารพนะ แล้วก็พอดังขึ้นมาก็ เที่ยวไปรับบริจาคเงินทองอะไรต่างๆสารพัดเนี่ยครับ อาชีพไม่ต้องทำอ่ะนะวันวันหนึ่งไม่ได้ทำอาชีพประกอบอาชีพส่วนตัว นะไปนั่งทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับแล้วก็ดังขึ้นมาแบบนี้ นะไม่มีอาชีพเป็นตัวเป็นตนหรือเป็นเรื่องเป็นราว นะ อีกกลุ่มนึงก็คือพวกคล้ายๆพวกนักร้องเนี่ยนะก็ไม่มีอาชีพอะไรเลยนะครับอาชีพสำคัญคืออาชีพเป็นนักร้องตบทรัพย์รีดทรัพย์อย่างนี้เป็นต้น นะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง นะแต่ถ้าบางคนที่ไม่ใช่พวกตบทรัพย์ลักทรัพย์ประเภท เอ็น จี โอ ประเภทนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีอีกลักษณะหนึ่งก็คือว่าเออก็อาจจะหลอกลวงไปร่วมทำธุรกิจอย่างนั้นอย่างนี้ ให้เราหลงนะครับแล้วเราก็ไปหลงเชื่อเขาอะไรต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราท่านในฐานะที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับต้องพิจารณาดูนะครับนะเพราะว่ามีคนที่แบบสร้างภาพหลอกลวงกันเยอะแยะในสังคม นะแล้วก็สื่อก็ซื้อได้ด้วยนะครับธรรมดานะถ้าเราเป็นสื่อที่ดังๆเนี่ยคนมาประเคนให้หรือเราเรียกร้องเงินสักล้านหนึ่งสองล้านเพื่อเรียกไปพูดอะไรต่างๆเนี่ยครับเรียกไปสัมภาษณ์ให้มันดูเท่ๆเนี่ย อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ แต่แน่นอนนะครับเพราะสัมภาษณ์ฟรีก็มีพวกนักการเมืองดังๆอาจจะจะไปต้องสัมภาษณ์ฟรีเป็นการเพิ่มเครดิตเรตติ้งของรายการเขาด้วย แต่ว่าเราสังเกตดูเนี่ยครับพวกที่ดังๆอวดรวยนะอวดเก่งอวดรวยทั้งหลายเนี่ยนะเนี่ยมีพวกช่องซ้ำๆซากๆพวกนี้เอาไปชวนไปออกรายการอยู่เรื่อยๆนะ ซึ่งเชื่อว่านะเป็นการจ้างกันนะ เพื่อว่าจะได้แบบว่าให้มันดูดังๆอะไรแบบนั้นเป็นต้น นะถ้าเราไปหลงเชื่อคนพวกนี้ต่อไปร่วมทุนกับพวกนี้นะไปร่วมหุ้นกับพวกนี้นะครับอาจจะโดนหลอกลวงได้ นะอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนี่ยนะครับนะ เพราะว่าเราต้อง คิดในสิ่งที่เขาพูดด้วยเพราะหลายหลายครั้งหลายหลายอย่างเนี่ย คนพวกนี้มักจะพูดอะไรที่มันดูกำกวมนะครับประการที่หนึ่งนะกำกวม ประการที่สองดูมันท้าทายดี นะดูมันแปลกใหม่ดี นะครับ นะประการที่สามเนี่ยเราจะพูดบางอย่างให้มันดูถูกถูกต้อง แล้วก็ผสมกับบางส่วนที่มันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยครับเริ่มต้นให้มันถูกไว้ก่อนแล้วก็จบแล้วให้มันบิดเบี้ยวนะครับไอ้อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน นะเราต้องสังเกตศึกษาให้ดีๆนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมันจริงหรือเปล่า นะบางคนเนี่ยครับโอ้โหดูแบบมีตำแหน่งใหญ่โตสารพัดเนี่ยฟังฟังดูก็จำจำว่ามาพูดหรือเป็นคำพูดตามหลักทฤษฎีทั่วไป นะครับแต่มาเปลี่ยนคำพูดใหม่ หรือบางคนนะครับก็วันวันหนึ่งเนี่ยนั่งประดิษฐ์ประดอยคำพูดเท่ๆเก๋ๆเนี่ย อาจจะดูหนังมากไปนะ <laughs> ดูสามก๊กมากเกินไปหรือดูอะไรต่างๆมากเกินไปเราเลยพยายามประดิษฐ์ประดอยคำพูดมันเท่ๆวันวันหนึ่งนั่งประดิษฐ์ประดอยคำพูดเนี่ย หรืออาจจะมีทีมงานช่วยประดิษฐ์ให้ เพื่อให้ตัวเองดูแบบเป็นบัณฑิตเป็นผู้รอบรู้ เป็นผู้ คงแก่เรียนมีวิชาอะไรสารพัดเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เพื่อที่จะสร้างชื่อขึ้นมา แล้วก็อาจจะชวนเราไปร่วมกิจกรรมร่วมหุ้นร่วมอะไรต่างๆเนี่ยครับพาเราไปลงเหวได้ด้วย สิ่งเหล่านี้มีอยู่ทั่วไปไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยเราเนี่ยครับเมืองนอกก็มี นะครับ แล้วก็พอถูกจับได้จริงๆเนี่ยก็คนก็สูญเสียเงินไปเยอะแยะนะ นะคนก็เสียรู้เสียเงินไปมหาศาลบางคนก็อาจจะถึงขนาดต้องสิ้นเนื้อประดาประดาตัว นะฆ่าตัวตายก็มีอะไรต่างๆเพราะพวกนี้ นะ แบบที่หลอกลวงกันง่ายๆก็อาจจะแบบ หลอกลวงด้วยเงินนะว่าเนี่ยมาร่วมลงทุนกันจะได้เงินเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นะดังนั้นเราฟังใครฟังอะไรต่างๆต้องใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับนะไม่ใช่ว่าเราเชื่อเพราะว่าเขาว่าคนนี้เจ๋งมาแล้วก็เชื่อตามก็ได้ ลูกพี่บอกรุ่นพี่บอกว่าคนนี้ดีเพื่อนบอกคนนี้ดีนะแล้วก็เชื่อตามคนนี้ นะครับทั้งที่เราก็ไม่ได้ ดูเองนะก็พูดอะไรเราอาจจะไม่ได้ฟังให้ชัดเจนชัดๆเนี่ยนะครับแล้วเราก็เชื่อตามกันเชื่อตามๆกันไป อย่างนี้เป็นผลเสียนะครับต้องคิดให้ดีๆนะคือเราไปทำอะไรที่มันเสียหายแบบนี้เนี่ยครับนะไม่ได้คำแนะนำที่ดี เนี่ยก็คำแนะนำเข้าทั่วไปง่ายๆทั่วๆไปเนี่ยครับไม่ได้มีอะไรซับซับซ้อนไม่ได้มีอะไรที่เป็น ปัญญาเท่าที่ควร นะแต่พูดอีกก็ถูกอีกอะอย่างที่บอกคือพูดอีกก็ถูกอีกนะครับไม่ได้ผิดพลาดอะไรเพียงแต่ไม่ได้มีอะไรใหม่ นะเพียงแต่ว่า ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งอะไร นะจำจำก็มาพูดเราผสมผสานกันใช้คำคมบ้างอะไรต่างๆแต่ว่าเราหลงศรัทธาคนพวกนี้เนี่ยครับเกิดวันดีคืนร้ายนะเราไปร่วมลงทุนอะไรเขาขึ้นมานะหรือว่าเขาหลอกเราไปทำอะไรกิจกรรมอะไรบางอย่างขึ้นมาเราก็อาจจะเสียหายได้นะครับ